ฝันดีครับพี่
ฝันดีครับฮาเดส
คือหนูอยากจะถามพวกพี่ มันจะมีสักครั้งหนึ่งคือแบบว่ามันจะมีชื่อเรา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวบ้านเนี่ย หนึ่งไม่เกี่ยว
เก่งเหรอ เก่งเหรอเก่งเหรอ เก่งทำเก่ง แต่ขอบทำเก่งแต่ขอบทำเก่งเหรอ หืมหืม อุ้ย อ๋อ โอ้ต่อยกันไม่โดนอ่ะ เอ้าทำไมอ่ะ เอ้า เอ้า อะไรอ่ะ
หนี หมอ
เก่งเหรอเห็นสาวพี่ตั๊ดไม่เอาอ่ะไม่เอาเลยนะ พี่รู้เนาะน้องมาช่วยแล้วแกแค้นคืนให้แล้วหนุน
ขอบคุณครับเมื่อกี้เกือบหยิบปืนแล้ว
ตัดดิเมื่อกี้
เขาไปกับตัดสบายอยู่แล้ว
เมื่อกี้
สวัสดีครับม้าสวัสดีค่ะ
เชิญชมได้ครับหมอ ชื่ออะไรลืมแล้วเนี่ย
เราสามหรือว่าดู
โลตึงจริงๆเสียออสตึงไหมดูพะโล้ตึงไหม
เก็บไปสามแล้ว
ตึงจนง่วงแล้ว
สามแล้ว
ตัดไปใส่ เอาล่วงเลยเสียออส หมอไซครับหมอไซดูแลเสียออสหน่อย หมอทำงานหน่อยเสียออส โอ้โหไม่ให้หมอทำงานซะด้วย
โทษทีครับอ๋อ
มีคนมา
พอดีผมกินอะเฟตามีนมาครับ
คุณหมอช่วยอันนี้หน่อยค่ะคุณหมอ
หมอครับต้องช่วยแล้วครับ
หมอชุบหน่อยฉีดยาด้วย
ชุบนะครับ
น่าจะมีสี
เฮ้ยจาขอบ ผมสั่งเอง จะเล่นจะเล่นจะเล่น
เขาต่อยกันไม่เป็นเลยอ่ะ
เท่าไหร่ครับหมอ
ต้องสั่งผมเดียว
ไม่ได้ฟื้นเลยครับ
โอ้โห เอาอะไรไปไหว เขาต่อยไม่เป็นเลยนะ
จาขอบ
มีคนเดียวฮะตอนนี้
โอ้ย ต่อยกันไม่เป็นเลยเหรอ
ต่อยไม่เป็น
ไม่เป็นเลยครับไม่มีใคร
ต่อยแบบนี้ค่ะ เวลาฮัลโหลมานี่มานี่นี่นี่เดี๋ยวเอาไปบอกเพื่อนมานี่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  เวลาต่อยอะครับพวกคุณจะคิดกันทีเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เวลาชิป W แล้วก็ เคยเล่นเกม เคยยิงปืนไหมเวลาเป็นชุดอะ
อ่าฮะ
กดเอาพื้นฐานก่อนก็ได้ เป็นคลิกคลิก
1 1 1 2 1 2ครับ
หนึ่งใช่หนึ่งชุดอะจะคลิกสองครั้ง
ครับ
ฝึกอย่างนั้นก่อนก็ได้
ใช่ไหมครับ1 1 1 1
คลิกสองครั้งตอนหนึ่งชุด basic มันเขาเรียกว่าหย่องชุน เฮ้ยต่อยกันไม่รับผิดชอบด้วยไปตุยน่ะ ไม่สอนเอ้ยฮิวเขาให้หน่อยดิฮัลโหลฮัลโหลเต้ อ่ะอันนี้ฮิวไม่ได้ใช่ไหม
เราต่อยเสร็จ
ฮิวหน่อยครับฮิวหน่อยครับหมอ
ต้องรอต่อยเสร็จหมดก่อนนะ
อ๋อ
คนไหนครับ
บอกเขายังไง สงสารเขาหน่อย เขาต่อยกันไม่เป็นนะ
นี่ก็ยังไม่ล่วงเลยอ่ะ
เกิน
อะไรเนี่ย1 รุม 7ชัด
เขาต่อยไม่เป็นอ่ะ
แต่มันต้องให้เขาต้องให้หมอฮิวให้
พี่เขาต่อยกันไม่เป็น
สามแล้ว
เสียไม่ชอบความรุนแรงเลยครับ
ไม่ใช่เขาต่อยกันไม่เป็นไง งั้นพี่มาต่อยกับหนูไหม
พี่ไม่ชอบความรุนแรงอะครับ
เนี่ยเลือดหนูไม่เต็มด้วย
พี่ตอนนี้เลือดพี่หายใจเข้าก็ตายแล้วครับ
งั้นให้หมอฉีดยาให้ไม่ได้เอาไม่ได้ใช่ป่ะ
ได้ฉีด
ให้มาตายไปเถอะหมอเหรอครับ
ฉีดได้พี่อยู่ตรงนี้เดทบอกพี่ดิมีอะไรอยากได้อะไรบอกพี่
พี่ฉีดยาให้เขาหน่อยได้ไหมครับพี่
นี่ไงให้หมอไซส์จัดการให้
แม่ฮะยาติดพุแม่ฮะยาติดพุ
วิ่งทันทีนะ
ดูถ้าฉีดยาหมอมันแปลกๆกันเนี่ยอันนี้
ทำไมเศร้ากัน
เนี่ยพี่ก็ต่อยกับพี่กู๊ดก็ได้เนี่ย
มึงได้มึงเชื่อกู
เรียบร้อยแล้วครับ
ต่อยกับพี่กู๊ดเหมือนกันนะ
ขอมงับ
หนูก็อยากเห็นเหมือนกันนะ
พี่ออสกับพี่กู๊ดป่ะ
นี่ใครครับเนี่ย
หนูเหรอ
หนูอ่ะ
ฮาเดสไงครับที่เป็นสภา
อ๋อเดส good night นะครับ
ฮะ
ครับคุณไนท์ครับหมามาหมามา
วิ่งกลับสยามนะครับ
good night ครับพี่
good night ครับพี่ไปนอนแล้วนะครับ
ครับ พี่ให้หนูแบบให้เขาฮิวให้แล้วคือ
ฝันดีพี่
พี่ไปนอน
ก็พี่อยากจะแบบนอนด้วยพลังเต็มๆอะครับ
โอเคครับ
ตื่นมาจะได้สดชื่น
ฝันดีครับพี่
ฝันดีครับฮาเดส
ห้ามโทษทีครับ
ตายเพื่อนกูตายแบบสงบ
เอา
สีชมพูเพื่อน
แบบใครก็ได้ตัดเสียง
ฮาเดส
อะไรอะไรเหรอคะ
เดาจ้ะ
อะไรคะ
คนนี้ต่อยตึง
พี่ครับ
นั่นใครอ่ะ
คือ
คนนั้นใครอ่ะ
น้านี่ก็ตืม
คนนี้ต่อยดีคนนั้นใคร
คือหนูอยากจะถาม คือหนูอยากจะถามพวกพี่ มันจะมีสักครั้งหนึ่งคือแบบว่ามันจะมีชื่อเรากับคนที่เราไป FC เขาว่ากูขอเอาสีแป๊บโอ้แป๊บหนึ่งพี่หนูขอปรับอารมณ์ก่อนไปเล่นโล
พี่อยู่ไหนอ่ะ
แล้วดูพี่กู๊ดพี่กู๊ดไปเล่นอะไรเนี่ย
แต่อายุ MVP มากเลยนะเมื่อกี้
อ๋อโอเคโอเคตอนนั้นนะ
อ้าวพี่กู๊ดหายแล้วพี่กู๊ดขึ้นมาบนจากคอนกรีตแล้ว
ข้างในอ่ะ บอกเลย IC เสียทำอะไรหนูไม่ได้หรอก
ได้เล่นหน่อย
หนูพูดแค่นี้
Everything you know is in your mind.